วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การรับผิดชอบต่ออนาคตควรมีรูปแบบ ซึ่งก็คือการทำปัจจุบันให้ดี จดจ่อสมาธิอยู่กับกระบวนการ และทำงานที่อยู่ตรงหน้าด้วยสภาวะที่ดีที่สุดของตน ทุกสิ่งจะพัฒนาไปในทางที่ดี มองผลได้เสียเป็นเรื่องธรรมดา แล้วดื่มด่ำกับกระบวนการ อรุณสวัสดิ์ วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ สี่สิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง การทำงานและปฏิบัติตน ต้องใช้ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ เป็นบรรทัดฐาน สองจุดสอง หากคนเราสงบนิ่งได้อย่างน้ำ จะเป็นสภาวะสูงสุดที่ อู๋เหวยแต่กระทำทุกสิ่งที่เป็นประโยชน์ ความอ่อนนุ่มมักเชื่อมโยงกับความอ่อนแอ นี่คือความมีคุณธรรมของเต๋าที่ยิ่งใหญ่ ส่วนการใช้อ่อนพิชิตแข็ง มิได้เป็นเพียงกลยุทธ์ รูปแบบ และวิธีการ ยิ่งเป็นภูมิปัญญาอีกด้วย เพราะมีคุณธรรม จึงจะมีภูมิปัญญาอย่างแท้จริง และสามารถทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริง ในที่นี้ ท่านเหลาจือบอกเราว่า การทำงานและปฏิบัติตน ต้องใช้ความดีสูงสุดเหมือนดั่งน้ำ เป็นบรรทัดฐาน น้ำคือตัวแทนของความอ่อน ซึ่งในความอ่อนยังแฝงไว้ด้วยความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด น้ำสามารถปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ตามภาชนะได้ ทั้งยังมีความมุ่งมั่นภาคเพียร สามารถลดเลี้ยววกวนไปมา และยังรักษาปณิธานแรกเริ่ม ไม่เปลี่ยนแปลงด้วย หากสภาพแวดล้อมต้องการ จึงปรับตัวเป็นศูนย์ได้ เมื่อโอกาสเหมาะสม ก็รวมตัวเป็นสายน้ำได้ เวลาที่ไม่ต้องต่อต้าน จะเป็นน้ำนิ่งที่ไหลลึก เมื่อจำเป็นต้องส่งเสียง ก็สามารถกลายเป็นคลื่นโหมรุนแรงได้ นี่คืออานุภาพของความอ่อนนุ่ม ใครที่สามารถอ่อนนุ่มนอบน้อม ถ่อมตนและอ่อนโยนอยู่เสมอ เขาจะรักษาภาวะจิตและอารมณ์ให้สงบนิ่งได้ เช่นนั้น ในร่างกายจะก่อเกิดพลังแห่งการเจริญเติบโต ที่เป็นบวกและความปรองดอง ในทางกลับกัน หากแข่งแย่งอวดดีอยู่ตลอด ไม่ช้าก็เร็ว อารมณ์จะต้องผิดปกติ ภาวะจิตแตกสลาย เมื่อนั้น ภายในร่างกายจะก่อเกิดพลังเชิงลบแห่งการทำลาย นี่คือสิ่งที่แข็งคือไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตอ่อนละมุน ดังนั้น ความหมายดั้งเดิมของท่านเหล่าจือคือ ต้องการให้เราศึกษาจากน้ำ ใช้ความจริงใจที่สุด ไปเอาชนะความจอมปลอมที่สุด ใช้ความเขลาที่สุด ไปเอาชนะความหลักแหลมที่สุด หากคนเราสงบนิ่งได้อย่างน้ำ จะเป็นสภาวะสูงสุดที่อู๋เหวยแต่กระทำทุกสิ่งที่เป็นประโยชน์ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด